สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับ สายๆนะครับที่พระประแดงนะวันนี้กอล์ฟจะพามารีวิวรถนะครับที่กำลังจะส่งมอบแล้วนะครับ อันนี้ลูกค้า มารับรถแล้วนะครับ แล้วก็ต้อง ขอบคุณนะครับที่ทางลูกค้าให้รีวิวก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะครับ วันนี้รถที่เรามารีวิวนะครับต้องบอกว่า เป็นสีที่ได้รับความนิยมมากนะครับ แล้วก็ สวยนะครับ ไม่ว่าจะแต่งแบบไหนยังไงก็สวยนะครับ ก็ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามแล้ว เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ก็ท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็เข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดเนาะ ใน playlist มีแยกหมวดหมู่ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ในวิดีโอมีลงแทบทุกวันชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ต้องการแต่งต้องการซื้อรถรุ่นไหนก็ส่งรูปและคลิปมาได้เลย วันนี้ครับรถที่ก๊อฟนำมารีวิวนะครับ Next Gen ครับ Ford Ranger Wildtrak นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ ตัวนี้เป็น bi-turbo นะ เกียร์อัตโนมัติ 10 speed นะครับ แรงม้าสูงสุด 210 แรงม้านะฮะแล้วก็แรงบิด 500 นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายนะครับ 1,174,000 บาทนะครับ แล้วก็สีพิเศษก็บวกเพิ่ม 10,000 บาทนะ ก็ขาวมุก ส้มเหลืองบวกเพิ่ม 10,000 นะฮะ คันนี้เดี๋ยวเราไม่เปิดภายในนะ เราดูภายนอกนะครับ เพราะว่าลูกค้ามารับรถแล้วนะครับ รถที่มารีวิวเป็นสีเทาไง หล่อไหมล่ะดูสิ ครับเดี๋ยวก็พาไปชมครับ ตัวกระจังหน้านะครับคันนี้เปลี่ยนเป็นกระจังหน้า FORD นะครับ ก็เป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับ ตัวรังผึ้งก็เป็นสีดำด้านนะครับนี่ คันนี้เลือกฟอนต์ฟอร์ดนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ เพื่อให้นี่มันดูเท่นะ ดูเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ท่านใดต้องการทำเป็นสีเทานะครับ เป็นแบบตัวหนังสือเป็นฟอนต์สีเทาเลยเนี่ยแบบทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งตัวก็แจ้งได้ หรือจะทำเป็น3มิติก็แจ้งได้นะครับ ต้องการสีไหนแจ้งนะครับ ต้องการกรอบเป็นสีหนึ่งรังผึ้งเป็นสีหนึ่งก็แจ้งนะครับ อะไรที่ผมทำให้ได้ผมทำให้ลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ก็เข้าไปดูได้เนาะจากก่อนหน้านี้นะครับ มีอยู่แล้วทุกแบบนะครับ กระเถิบมานะครับ ครอบไฟหน้านะครับครอบไฟหน้าคันนี้ก็ทำเป็นสีดำด้านนะครับ มันก็ทำให้ดวงไฟดูเข้มนะเห็นไหมแล้วก็รับกับตัวกระจังหน้าด้วยนะครับ มันจะดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่สำคัญไม่บังไฟวิ่งกลางวันด้วยนะฮะ ไฟหน้าเป็น LED Multi Reflector นะครับ มีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะครับ กระเถิบมานะครับไฟตัดหมอกนะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับเป็น LED นะครับรถรุ่นนี้มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับนั่นเท่ากับว่าถ้าเกิดเราขับไปแล้วเราหมุนพวงมาลัยขวาไฟตัดหมอกขวาก็จะติดนะครับเราหมุนพวงมาลัยซ้ายไฟตัดหมอกซ้ายก็จะติดนะฮะ รถ ตัวท็อปนะครับมีกล้อง360องศามันก็อยู่นี่เลย นะครับนี่ไงจะมีตัวล้างกล้องหน้าด้วยนะครับตัวล้างกล้องหน้าเนี่ยทำงานพร้อมกับตัวฉีดกระจกนะครับ ตัวที่ฉีดกระจกเรื่องของตัว กระจกหน้านะครับคือดึงก้านฉีดน้ำฝนเข้าหาตัวเนี่ยน้ำฉีดกระจกปัดตัวกล้องก็จะทำงานด้วยกันนะฮะก็ทำงานพร้อมกันเลยเนาะกล้อง360องศามีตรงไหนบ้างนอกจากตรงนี้นะครับก็จะมีอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับทั้งสองฝั่งแล้วก็ ฝังอยู่ใต้โลโก้ด้านหลังนะครับก็รอบคันนะครับ360องศาอ่ะมาดูเรื่องตรงนี้ก่อนเมื่อกี้ข้ามไป ไฟ LED นะครับเราใส่แล้วไม่ต่อก็ได้นะครับแบบคันนี้นะครับหรือถ้าเกิดใครจะต่อมันก็จะเป็นสีส้มนะหรือจะไม่ใส่ไฟเลยก็ได้เช่นกันนะครับ กระเถิบมาตัวชายกันชนเป็นสีเงินนะครับมีห่วงลากนะครับคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับสำหรับรุ่น Wildtrak นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ4จุดนะครับ มาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้านะครับพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนเดิน นะฮะ ระบบด้านหน้ามีอะไรไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะด้วยนะครับขึ้นมาสตาร์ทรถแล้วขับอย่างเดียวเลยนะที่เหลือรถมันมีระบบ auto ทำงานให้หมดอยู่แล้วนะครับมีระบบ lane keeping ครับ ระบบรักษาเลนเนาะก็จะใช้งานได้ทั้งสั่นเตือนแล้วก็ดึงกลับได้นะครับมี cruise control ให้นะครับแล้วก็ Adaptive Cruise Control ขึ้นอยู่กับเราเลือกใช้นะครับ Adaptive ก็มีแบบยันแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อหรือ Stop and Go เลยนะครับ ครบผมบอกเลยเห็นไหมที่ปัดน้ำฝนก็เป็นอัตโนมัตินะฮะ ครบครันเลย เรามาดูนะครับที่ด้านข้างนะครับ คิ้วล้อนะครับเป็นสีดำด้านนะครับเป็นผิวเปลือกส้มตัวนี้ก็จะกันรอยได้ดีนะครับนอกจากความสวยงามนะเพราะมันทำให้รถเห็นไหมดูมีมิตินะครับดูตัดกันมากยิ่งขึ้นนะครับกระเถิบมาที่ช่วงล่างนะครับโช้คนะครับก็เป็นโช้ค monotube นะฮะ ดิสเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับแล้วก็ล้อแม็กเป็นขนาด18นิ้วนะครับเป็นสีเทากาไฟแบบนี้นะจับคู่กับยาง Wrangler Goodyear นะครับ255 65 R18 ตัวนี้นะครับเงียบนะครับวิ่งบนถนนดำเนี่ยได้ดีรีดน้ำได้ดีแล้วก็ประหยัดน้ำมัน นะฮะ ตัวแก้มนะครับ bi-turbo นะก็เป็นสัญลักษณ์ของตัวเกียร์10 speed นะครับตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อนนะนี่สีเทากาไฟตรงนี้เป็นดำกระจกนะครับก็เป็นสีเทากาไฟมีไฟเลี้ยว LED นี่กล้อง360องศานะครับรุ่นนี้มีไฟส่องพื้นนะครับมีไฟส่องพื้นให้ไว้เพิ่มทัศนวิสัยตอนเราจะก้าวขึ้นรถระบบมี blind spot นะครับเตือนจุดบอดให้นะครับ ราวหลังคานะครับก็จอดนิ่งอย่างนี้ก็รับน้ำหนักได้250โลนะครับ ถ้าเกิดขนาดวิ่งก็ 80-85 กิโล กันศาสตร์นะครับก็เป็นกันศาสตร์แท้นะครับนี่ของทั้ง Ford นะครับเราก็แถมเป็นกันศาสตร์แท้อยู่แล้วนะครับแต่ท่านใดต้องการแต่งก็แจ้งได้นะครับ ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิก ของ Ultimate นะครับท่านใดต้องการจะเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นก็แจ้งได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเช็คราคาแล้วเรามาคุยกัน เบาะรองมือนะครับเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้ป้องกันรอยเล็บนะครับรอยเล็บรอยพวกเครื่องประดับเนี่ยได้ดีเลยคันไหนไม่ใส่นะเรียบร้อยนะครับในร่องเนี่ยจะเป็นรอยขนแมวเยอะมากมือเปิดเป็นระบบ smart key นะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถ เนาะ ระบบ smart key ดียังไงก็ไม่ต้องควักกุญแจออกมากดปลดล็อกครับมีกุญแจอยู่ที่ตัวก็เดินมาสอดมือปลดล็อกรถได้เลยนะครับจะล็อกรถก็ touch ได้เลย นะ ครอบฝาถังน้ำมันนะครับก็เป็นสีดำด้านนะครับคันนี้ก็ใส่ชุดครอบรอบคันเลยนะครับ sport bar ครับ นี่เลยทรงแบบของ Wildtrak นะครับก็สวยงามเลย มีบันไดเหยียบครับขึ้นท้ายกระบะให้นะครับก็อำนวยความสะดวกครับตอนเราหยิบของบางทีเราวางของเนี่ยเราขึ้นจากตรงนี้เราก้าวไม่ถึงนะครับเราก็จากด้านข้างเนี่ยมันก็จะก้าวเข้าไปได้ลึกขึ้น ครอบไฟท้ายครับก็เป็นสีดำด้านนะฮะทำให้ดวงไฟท้ายดูสวยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเห็นไหมครับไฟท้ายเป็น LED ตรงนี้ นะครับก็ หรี่เบรกนะครับเลี้ยวถอยนะครับด้านล่างไม่มีเนาะกระเถิบมาที่ตัวฝาท้ายนะครับฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่3นะ Wildtrak มีกุญแจไขล็อกฝาท้ายได้นะครับมีกล้องเห็นไหมฝั่งที่โลโก้อะคริลิกคำว่า Wildtrak นะครับแล้วก็คันนี้ติดสติกเกอร์สีดำนะครับคำว่า Ranger เข้าไป กันชนท้ายนะครับก็เป็นสีเทากาไฟนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดนะครับด้านหลังก็จะมีระบบนะครับเตือนกันชนเมื่อถอยมาพร้อมกับระบบช่วยเบรกนะครับนี่ ฝาท้ายนะครับเป็น ผ่อนแรงนะเป็น Easy Lift นะครับก็น้ำหนักเบานะครับนี่มีเหล็ก torsion bar แบบนี้ มีปลั๊กไฟนะครับ12โวลต์180วัตต์นะครับแล้วก็230โวลต์นะ400วัตต์นะครับตัวนั้นเป็นปลั๊กไฟบ้านปลั๊กไฟบ้านต้องสตาร์ทรถนะครับตัวต่อบุหรี่เนี่ยแค่ on ไฟก็ใช้ได้แล้วนะครับ สวยงามเลยนะครับ เข้มนะครับรอบคันเสาอากาศเราก็ใส่เป็นเสาอากาศสั้นให้อยู่แล้วนะครับนี่เห็นไหม ทรงครีบฉลามนี้ ด้านหลังนะครับก็มีแอร์หลังนะครับมีแอร์หลัง มี USB Type A Type C นะครับมี230โวลต์นะ คันนี้ใส่ scuff plate นะครับ Performance นะเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าปรับ8ทิศทางนะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะ ต้องบอกเลยครบคันนะคันนี้ ระบบในรถก็จะมีระบบ เตือนผู้ขับขี่นะครับการหลับใน นะฮะ จอกลางขนาด 12 นิ้วครับ Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับแล้วก็รองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับสั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับรองรับโทรฉุกเฉิน 1669 เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยมีโหมดการขับขี่ 4 โหมดนะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับเกียร์อัตโนมัติ 10 speed เล่น manual ได้นะครับต้องบอกเลยว่า ครบคันนี้นะครับในราคาล้านนิดๆนะก็ ท่านใดสนใจก็ส่งรูปและคลิปมาได้นะครับยังไงนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่เจ้าของรถด้วยนะที่ให้ก๊อฟมารีวิวนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ